นแอบซื้อแผ่นเพลง นี่คือการต่อต้านเล็กๆของเธอ ด้วยความหวังจะปกป้องลูกสาวแม่ของมาจานตัดสินใจส่งเธอไปเรียนต่อที่เวียนนา ประเทศออสเตรเลีย การจากบ้านเป็นครั้งที่เจ็บปวดสำหรับทั้งสองฝ่าย มาจานเริ่มใช้ชีวิตใหม่ในโรงเรียนต่างแดน แต่เธอพบกับความเหงา ความสับสนทางวัฒนธรรม และการเหยียดเชื้อชาติ เธอพยายามเข้ากลุ่มเพื่อนๆแต่ถูกหักหลัง เธอถูกดูหมิ่น ถูกหลอกลวง และถูกคนรักใช้ชีวิตในเวียนนาทำให้มาจานรู้สึกว่าเธอ ไม่เป็นที่ยอมรับทั้งที่นี่และที่บ้านเกิด หลังจากความรักล้มเหลวและชีวิตก็ตกต่ำ มาจานตกอยู่ในสภาพที่ไร้บ้านในฤดูหนาว เธอป่วยหนักเกือบตาย และตระหนักว่าตัวเองสูญเสียตัวตนไปหมดแล้ว มาจานตัดสินใจกลับอิหร่าน กลับบ้านเต็มไปด้วยความขื่นขม อิหร่านเปลี่ยนไปแล้ว และเธอก็เปลี่ยนไปแล้วเช่นกัน เธอต้องพยายามปรับตัวอีกครั้งท่ามกลางสังคมเพื่อหาทางอยู่รอด มาจานตัดสินใจแต่งงานกับชายหนุ่มอีกคน แต่กับการแต่งงานของพวกเขาไร้ความสุข แต่สุดท้ายก็ต้องหย่ากัน เธอรู้แล้วว่าเธอไม่สามารถมีชีวิตในอิหร่านได้อีกต่อไป ด้วยหัวใจที่แตกสลายมาจานกับครอบครัวและบ้านเกิดอีกครั้ง คราวนี้ในปารีส ครอบครัวของเธอส่งเธอไปขึ้นเครื่องพร้อมกับน้ำตาและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เรื่องราวกลับมาที่สนามบินในปารีส มาจานเดินออกจากอาคารผู้โดยสาร คนที่เธอเป็นในวันนั้นคือผลลัพธ์ของเส้นทางชีวิตที่แสนจะเจ็บปวดและการต่อสู้เพื่อค้นหาตัวเอง